สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้พี่พรจะพาเพื่อนมาชมวิธีแพ็คบอนของพี่พรนะคะ หลังจากที่พี่พรหยุดสงกรานต์ไปหลายวันเนาะ แล้วก็รับออเดอร์ไว้ค่ะ วันนี้จะเริ่มเคลียร์ออเดอร์แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ คนไหนที่ยังไม่ได้ก็ใจเย็นๆนะคะ ก็จะทยอยทยอยเคลียร์ให้เสร็จ วันนี้วันอาทิตย์หยุดครึ่งวันเนาะค่ะ ก็จะเร่งทำงานนะทุกคนตามมาชมวิธีแพ็คของของพี่พรได้เลยนะคะ นี่นะคะทุกคน หลังจากพี่พรรับออเดอร์ไว้แล้วเนาะพี่พรก็จะจัดเป็นบ้านบ้านไปนะคะ แล้วก็จะใส่ชื่อที่อยู่ค่ะ ใส่ชื่อที่อยู่จัดให้แบบนี้นะคะ นี่ก็คือฮองเฮาไซส์ประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ย พี่พรก็จะจัดเป็นบ้านๆส่งให้ เพื่อนๆนะคะ เนี่ย ผ่านการคัดกรองอย่างดีนะทุกคน <laughs> ที่เขียนป้ายชื่อเขียนอะไรให้หมดเลยนะคะค่ะ ก็จะเช็ค การเขียนป้ายชื่อนี้ก็จะดีอีกอย่าง คือเราได้เช็คว่าออเดอร์นี้ได้ของครบหรือยังมีจัดบอนครบหรือยัง ถ้าเราเขียนป้ายชื่อครบ เราก็ได้รับบอนครบนะคะ ทุกคนค่ะ
ท่อ PVC ขนาดไหนครับ
เนี่ย พี่พรจะพยายามจัดบอนที่ไซส์ใหญ่
สี่หุน
ๆ ให้เพื่อนๆนะคะ เพราะว่า
สองเส้น
ที่ผ่านมาเคยส่งบอนไปต้นเล็กแล้วเพื่อนๆ เลี้ยงบอนและบอนตายเนาะค่ะ เพื่อนบางคนก็ร้องไห้เสียใจค่ะ พี่พรก็จะพยายามหาบอนที่
ต่อตรงหนึ่งงอสอง
โตแล้วสวยแล้วคือหมายถึงว่าแข็งแรงแล้วค่อยส่งถึงมือลูกค้านะคะค่ะเนี่ย
กาวเด้หำกาวครับอันนั้นกาว
พี่พรก็จะ
กาวความ
ค่ะเนี่ย คือไซส์โตไซส์แข็งแรงเลยนะทุกคน มีปีกกินรีกวนอูฮองเฮา นาคราชนะคะค่ะ ธิดาแม่กอง เงินทองนาคองคุลิมานพี่พรก็ยังมีอยู่นะคะพี่พรก็จะมาแพ็คห่ออย่างนี้เลยนะทุกคนเนี่ย แพ็คแบบนี้ต้นนี้คือปีกกินรี พี่พรก็จะแพ็คอย่างดีค่ะ ในกระถางก็จะมีดินแล้วก็ทิชชู่ ชุบน้ำค่ะ แล้วก็รัดด้วยสกอตเทปอย่างดีกันน้องเขา เนี่ยแพ็คอย่างดีนะคะ ก็จะมีน้องวันเดินไปไหนไม่รู้แล้วก็จะมาใส่ตะกร้านะทุกคน ใส่ตะกร้าแล้วก็จะยึดอย่างดีแบบนี้นะคะ เนี่ย นี่น้องเป็ด รัด ยึด อย่างดีเลยนะคะค่ะผูกหมดเลี้ยวหมดแรง <laughs>
ท่อสี่หุนสองเส้น
ดึงอย่างแรงหมดเรี่ยวหมดแรงเลยยึด สมมุติว่าเราคว่ำตะกร้าสีเป็ด
มิเตอร์หนูเอาราคาไหน
สมมุติว่าไปกับขนส่งเราคว่ำตะกร้าแบบนี้ น้องเขาก็เนี่ยกระถางก็จะไม่หล่นลงมาทับใบบอนนะทุกคนค่ะ ถ้าเป็นบอนที่เรารักษาใบก็จะใช้ตะกร้าแบบนี้นะทุกคนค่ะ ก็จะใช้ตะกร้าแบบนี้แล้วก็จะ
450กับ
คือถือว่าทำดีที่สุดให้น้องเขาปลอดภัยที่สุดนะคะค่ะ เห็นไหมน้องเขาก็จะรัดเชือกอย่างดี หลายขั้นตอนถึงว่าพี่พรอยาก เวลา เพื่อนๆสั่งมาเนาะค่ะ บางคนก็ฟรีส่งหรือเปล่าส่งฟรีได้นะทุกคนแต่เนี่ยเห็นไหม <laughs> กว่าจะรัดตะกร้ากว่าจะเนี่ยตะกร้าก็ซื้อนะคะทุกคนค่ะตะกร้าก็ซื้อสกอตเทปก็ซื้อค่ะต้นทุนตอนนี้สูงมากราคาบอนก็ถือว่าถูกเนาะราคาถูกราคาจับต้องได้ค่ะ การขนส่งพวกเราก็จะ ต้นทุนก็จะมาอยู่กับขนส่งกับอุปกรณ์แพ็คส่งนี้ก็ เหมือนเดิมนะคะถึงแม้ราคาบอนจะ ลง แต่ขบวนการขนส่งก็ยังเท่าเดิมเหมือนเดิมนะคะทุกคนค่ะเราก็ยังรักษาคุณภาพ ให้ดีค่ะให้น้องปลอดภัยที่สุด ก่อนจะถึงมือ FC นะคะหนูเห็นไหมดึง <laughs> อย่างแรงเลยนะทุกคนค่ะ
แล้วอะไรจ๊ะ
เอาบอกว่าเอ๊ะเดี๋ยวค่อยออกมาเถอะเนาะ
นะคะ
หมู3 โลหนึ่งกับหมูโลหนึ่ง โอ้ยลงรถไปลายเลยเหรอพี่ ฮะลงรถขึ้นเลยลายเลย
คือรัดอย่างดีเลยนะทุกคน พอผูกอย่างนี้เสร็จก็จะมีใส่อันนั้นอีกไหมเปลี่ยนใส่ไอ้ใยเขาเรียกอะไรนะฟอง
ก็จะ
ก็จะใส่ใยอีกนะคะ พอเสร็จแล้วก็มาใส่ตะกร้าประกบกันแบบนี้2 ใบนะทุกคนใส่ตะกร้าประกบกัน แล้วก็มาหุ้มด้วยสกอตเทปอีกค่ะ นี่
อ๋อของกันนะครับ
ค่ะ ก็จะมาหุ้มใส่กับสกอตเทปอีก นะคะ เนี่ยพอรัดพอใส่ตะกร้าแบบนี้เสร็จนะคะทุกคนก็จะเอาตัวนี้ลงไปอีกนะทุกคนเนี่ย ก็จะใส่ตัวนี้ลงไปอีกเนี่ยให้น้องเขา กระทบกระเทือนน้อยที่สุด คือรักษาใบให้เขาสวยนะคะเมื่อถึงมือลูกค้าแล้วเนาะค่ะก็จะใส่แบบนี้นะคะทุกคน นี่ก็ตระกูลหูช้างด่างเหลืองนะทุกคนค่ะ ลูกชายพี่พรก็ แพ็คส่ง FC นะคะตอนนี้ราคาหูช้างด่างเหลืองกำลังขึ้นยานอีกแล้วนะทุกคนใครยังไม่มีอย่าลืมนะคะ สั่งได้ วันนี้ก็รีบมากเลยนะทุกคนได้ ค่ะได้หลายออเดอร์อยู่แพ็คไม่ทันหรอกเพราะว่าไปรษณีย์จะเปิดถึงบ่าย 2เนาะค่ะเราก็รีบแล้วพรุ่งนี้ทำต่อนะคะทุกคน แล้วงูทำต่อดูอุปกรณ์ ใช้ตะกร้าใหม่อย่างดีนะคะค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้เนาะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่พรด้วยนะคะค่ะ เพื่อนๆที่รอบอนกับพี่พรก็ใจเย็นๆนะคะพี่พรจะเร่งทยอยส่งให้ ถึงมือเร็วที่สุดและปลอดภัยที่สุดนะคะสำหรับวันนี้โชคดีนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ